โฟร์ในอนาแคลนแฟนในอนาคต ได้หรอ เออ คนแรกเลยนะเนี่ยที่เรียกหนูว่าน้องโฟร์ โฟร์ในอนาแคนอะ เพราะว่าปกติจะมีแต่คน เออ ปกติจะมีแต่คนเล่นว่าชื่อน้องมด เออ ใช่ไหมพี่แบรี่ มดในอนาเคีย เมียในอนาคต หน้าสดใสมากเลยครับวันนี้แสดงว่าพักผ่อนเต็มที่แล้ว ใช่ นอนเต็มที่แล้ว นอนเต็มที่แล้ว คุณปรามสวัสดีนะ เพิ่งเคยคุยกันใช่ไหม พี่แบรี่ แกมีมดในอนาเคียกี่คน
ไอ้
หนูก็อยากรู้เหมือนกัน
กินโรตีป่ะ ใครเอาโรตีบ้าง
ได้ค่ะ วันไหนสวยผมถึงจะมา เอา
โรตีบ้างเหรอ นะโรตีบ้างเหรอ
<laughs> ยังไงนะ พี่ถามเอาโรตีไหม
ทำไมเหรอได้ก็ได้ก็ช่างแม่งเถอะ
คือ งั้นพี่คงไม่ได้มาหาหนูแล้วแหละถ้างั้นนะหนูไม่สวยทุกวัน <laughs> หนูสวยเป็นบางวัน ดึกดึกออนอีกไหมครับ น่าจะไม่ได้น่าไม่รู้ว่าถ้ากลับไปทันช่วง 4-5 ทุ่มอย่างเงี้ยก็น่าจะได้ออน ขึ้นออนนานแล้วดีครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้แล้วค่ะ ครึ่งชั่วโมงแล้ว ขอบคุณนะครับเต้า น่ารักจัง พี่แบรี่ทานให้อร่อยนะ ตอนนี้ยังทานอยู่ไหม ตรงนี้ยังทานอยู่เปล่า เขาไปหรือยัง ไปทำอะไรแต่เช้าถ่ายงานค่ะ ใกล้จะลงแล้วดีงับอาจ ก็ใกล้แล้วแหละ สักทุ่มหนึ่งเอ้ย อันนี้มันจะทุ่มแล้วหรอ สักทุ่มหนึ่งแล้วกัน อยู่นานๆเผื่อรูปโบมันจะเป็นรูปน้องบ้าง ก็ลองดู เป็นการโปรโมท เผื่อแบบรู้สึกดังมาบ้าง ถ่ายอะไรไปบ้างคะวันนี้ ถ่ายแค่เสื้อผ้า เสื้อผ้าเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย นะคะ จะลงสักทุ่มหนึ่งแหละ อยู่ให้ครบก่อน อยู่ให้ครบชั่วโมงก่อนเนาะ โปรโมทก็มาด้วยแล้ว <laughs> เอาเผื่อจะมีคนรู้จักหนูบ้าง ขอบคุณครับ น่ารักมากพี่แบรี่ ส่งให้เรื่อยๆเลยน่ารักจัง มีบิกินี่บ้างไหมอ่ะก็ต้องรอชม ก็ต้องรอชม ว่างานน่าจะมีไหม <laughs> นะคะ ปวดหัวจัง <laughs> พี่แบรี่ทานอยู่ปะทานให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวหนูจะตามอันนี้พูดจริงๆ ไม่เคยไปเลย ไม่เคยไปเลยขนาดอยู่หน้าคอนโดกินเสร็จละเหรอพี่มีอะไรแนะนำหนูอีกไหมแถวแถวนั้น ร้านอันไหนอร่อยอะ สั่งแต่เนื้อแท้มากิน เออสั่งแต่เนื้อแท้มากินต้องพาไป พาไป พี่จะพาหนูไปไหน กินข้าวเหรอ อยากกินไอ้เนี่ย อยากกินไอ้เนี่ยทองสมิธอะแต่แถวคอนโดเราไม่มี มันต้องอารีใช่ไหมมันต้องเข้าเมืองคุณลง คุณลองสวัสดีค่ะ หิวแหละดูออกนะแบบนี้อืมไม่หรอกไม่เท่าไหร่ มีแต่ทองสยามหรอทองสยามคือร้านอะไรคะ ที่ไอคอนจริงเหรอ อยากพาน้องไปกินอะไรที่ไม่ใช่ข้าว หนูก็หิวหิวอะไรที่ไม่ใช่ข้าว ขนมอะไรอย่างงี้ ขนมอะไรอย่างนี้ พี่ดนก็ มาม่าแหละเออ
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรที่ไม่ใช่ข้าว
อ่าพี่เอิญ
หิวมานานไหมครับ
พรุ่งนี้
<laughs> ข้าวเหรอ
พี่ตัดงานปะ
ก๋วยเตี๋ยวแหละ เออใช่ไหมพี่แบรี่ใช่ปะล่ะ
แล้วหนูวางอยู่เนี่ยหนูเพิ่งจะได้หนูเพิ่งจะปักเสร็จเนี่ย
ก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ว่ากันไป
แล้วหนูไม่ ที่ไหน
กัดปากนี่มีพิรุธนะมันติดอ่ะหนูไม่ได้มีพิรุธอะไรเลย
ตกลงพรุ่งนี้ตัดไหมยังไม่ตัด ยังไม่ตัดใช่ไหม
นะเห็นไหม ติดเป็นนิสัยกัดปาก
มี เอา 100 แผ่นก่อนนะ
มันชินใช่
หนูเอาให้โต๊ะนึงก่อนนะทางนั้นนะหนูจะดูว่าพี่จะ
พี่แบรี่ทำไงดี จะพยายามไม่กัด
แล้วหนูวางไปโต๊ะนึงก่อนแล้ว
คุณแม็กซ์สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆยูทุกคนนะคะ
ถ้าพี่ลองจะให้หนูรีบนี่เนาะ เกรงใจเขาวันอาทิตย์ด้วย
ฝากกด follow เขาด้วยนะคะกัดอย่างอื่นแสดงว่าชอบไปกัดปากใคร
พี่วิ่งมาได้ไหม ขอบคุณค่ะ หนูมันมืดแล้วไงหนูก็ไม่อยากเลยไปมันย้อนสอนเนี่ย
ไม่ใช่
เดี๋ยวหนูวางหนู
ไม่เคยเขาไม่เคยกัดปากใคร
ไม่ได้มาไม่ได้มา พรุ่งนี้วันอาทิตย์ยังไม่เลิกเลยเดี๋ยวหนูวางให้โต๊ะก่อนนะ100
อยากโดนหนูกัดปะล่ะ
แผ่นนะเป็นแผ่นนะ
เหมือนเป็นเสือ
ไม่ใช่คู่นะ
นั่นหลับตานึกอีก เหมือนเป็นเสือชอบกัด
จ้ะ
จริงๆหนูเป็นแมว
โอเคเนาะ จ้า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 ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผู้สาวน่ารัก สวัสดีค่ะอ้ายอ้ายแม็ก สวัสดีเด้ออ้ายผมก็ถามส่งไปเอาหา หนูก็จริงจังนะบางที อยากโดนแมวข่วนจังครับ เออมาเลยค่ะเดี๋ยวข่วนหน้าข่วนตัวข่วนให้หมด ดีไหม เคยโดนเอ้ยเคยโดนข่วนไหม เคยโดนใครข่วนไหม จริงจังมาดึกๆจะนอนไม่หลับ ทำไมอ่ะ อุ๊ยหน้าบวมจัง ทำไมอ่ะ ทำไมถึงนอนไม่หลับ สวัสดีค่ะพี่มา <coughs> ลงมาห้องน้องครั้งแรกแล้วยาวเลย อุ๊ยจริงเหรอ ก็ต้องยาวแล้วแหละ พี่ดน จังหวะนี้ก็ต้องไปเรื่อยๆ ใครว่าหน้าบวมนะไม่นะ บวมเดี๋ยวเขาต้องไปฉีดแฟต เดี๋ยวเขาต้องไปฉีดแฟตให้แก้มลด คิดถึงโค้กแล้วนอนไม่หลับ จะสั้นลงก็แปลกๆฮะหมายถึงอะไรหรอ หมายถึงแก้มเหรอเอ้ยหมายถึง อะไร <laughs> กำลังน่ารักนะใช่ไหม ถ้ากินน้ำอัดลมเยอะแล้วมันจะบวมมันจะบวม หนูไม่ค่อยกินนะน้ำอัดลมไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เวลาไปร้านอาหารอะไรเงี้ยชอบสั่งน้ำเปล่ามากิน มากกว่า คือคนที่ไม่เท่าแขน คือคนที่ไม่เท่าแขน เป็นแฟนน้องเนทไม่ได้ อะไรไม่เท่าแขน <laughs> พี่ดนแกก็เพราะในใจหนูหวานแล้วดีครับ อะไรเท่าแขนก่อน หนูไม่ชอบใหญ่เกินหนูชอบแบบพอดี
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่เคยรับโทรศัพท์
<laughs> แกก็แซวน้อง สวัสดีค่ะพี่ปลา
กินกล้วยแขกไง